สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมื้อนี้พ่อคา พาเลาะ สิพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม และมาขอโชคขอลาภวัด ป่าร้าง นะครับ วัดป่าร้างหรือวัดป่าเฮี้ยนก็ได้นะครับเนาะ เอามาฮอดแล้วครับมื้อนี้นำทางด้วย จักรยานยนต์นะครับนี่ครับจักรยานยนต์เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ รถยนต์เขาว่าได้ครับพี่น้องมองนี่เป็นป่าเป็นดง เขาได้เนี่ยตอนรถจักรยานยนต์เนาะครับเนาะป่ะท่านผู้ชมครับมื้อนี้ สิพาไปขอโชคขอลาภจาก พระประธานองค์ใหญ่ แห่งวัดป่าร้าง เป็นปราสาทเก่าครับผม ตั้งแต่โดนมาแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ได้ นำ ร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ เข้ามาในป่าช้าแห่งนี้นะครับผม สมัยก่อนเพิ่นว่าให้ฟัง พากันหามสมัยนั้นครับหามเอา เสียกขาดครับ เสียกหีบศพขาด ลง แตกสะเลยครับพี่น้อง ว่าไม่คือไม่สินะครับโอ้สมัยตั้งแต่ พ่อคาพาเลาะ ว่าท่าน ได้ ใหญ่ เป็นเฒ่าเป็นนางครับเพียงเป็นเด็กน้อยเพิ่นเว้าให้ฟังดอกว่า ความเท็จจริงจังไดก็บ่ฮู้อันนี้เพิ่นเว้ามากก็เว้าให้ฟังเนาะครับเนาะเอา มื้อนี้สิพามาขอโชคขอลาภครับจากวัดร้างผู้ที่เคยให้โชคให้ลาภ มาแต่ก่อนพุ่นครับพระประธานองค์ใหญ่ มีท่านผู้ชมและหลายๆช่องเพิ่นได้มาขอโชคขอลาภ กับ พระประธานองค์นี้เนาะครับวัดร้างนี่ก็ได้โชคได้ลาภไปพอสมควรเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ ยุ่งอยากชุกชุ่มในจังน้อยเนาะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ตั้งอกตั้งใจมันยุ่งหลายบันไดก็สิขอครับมันตั้งใจมาแล้ว ยุ่งหลายครับท่านผู้ชมครับแต่ว่านั่งโดนบ่ได้เด้อเอาท่านผู้ชมครับมาถึงแล้ว ก็ขึ้นไปขอโชคขอลาภกับพระประธานเลยนะครับผมเพื่อไปถึงแล้วก็จะทำการ ขอโชคเลยครับอยู่นานไม่ได้ยุงเยอะ ไปท่านผู้ชมครับมาขอโชคได้เลยนะครับโอ้ท่านผู้ชมครับ ยังมีผู้ผลมาขอโชคขอลาภก่อนนี้บอกข้าพระรออยู่ เอามาหอดเตรียมการเลยครับผม อยู่รวมไม่ได้ครับ เพราะว่า ยุ่งเยอะครับยุงเยอะนะครับหน้านี้หน้าฝนนะครับเอา มาหอดก็เตรียม ชงน้ำหวานเลยเด้อปูเด้อ เจ้าปูเจ้ายาเจ้าตาเจ้าทวดก็ได้ ส่งน้ำหวานเลยครับ ส่งน้ำหวานให้ปู่เลยจึงจะทำการ ขอโชคขอลาภครับมื้อนี้บ่มี แนวอื่นแนวไกลนะครับมื้อนี้ก็จะ เอาไม้ซิมซีนะครับ เสียงไม้ซิมซีเอาเลยนะครับผมเอา เด้อปู่เด้อ ดื่มน้ำส้มเลยนะครับผม นั่งสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนัง สุขสังวรังสุขสาโพธิมาเอาขอใส่ข้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถวายเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดงวดนี้ผู้ข้าที่มาขอโชคขอลาภ น้ำยีปูยียา เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนมาพร้อมนะครับผม ท่านผู้ชมครับเอาใจรุ่นซอยกันนะครับเด้อ แต่ว่าอยู่โดนไม่ได้ครับประเทศนี้ยุ่งหลาย หน้าฝนครับเป็นป่าครับเป็นป่าดงดิบตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเที่ยวทางเลยนะครับผมมีกกไม้หลายๆหน้าชนิดเต็มเลยครับ ปุ่นกกไม้หลายครับผม เป็นป่าเก่าป่าเดิมนะครับ นานมาแล้วไม่มีคนมาเที่ยวทางหรอกครับเพราะเป็นป่าสงวน เป็นป่าสงวนเป็นป่า สงวนของไทยบ้านนะครับมาหอดมาได้ยูซานะครับ จัดการ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระรัตนตรัยไหว้เจ้าที่ บอกกล่าวเราเกี่ยงนั่งแม่ธรณี ให้เพิ่นได้รับทราบเพราะว่าอยู่ไม่ได้ครับยุ่งหลายแต่ปนั้นก็มีผู้คนน้อยมาขอโชคขอลาภด้วยท่านผู้ชมครับ เอานี้พอข้าพระเราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนวัดป่าเนาะครับเนาะ มาเยี่ยมเยียนวัดป่ามาเยี่ยมเยียนพระ ประธาน องค์ใหญ่นะครับผู้ที่ให้โชคให้ลาภ หลายๆช่องคนก็เคยมาไทยดอกผู้ขา พอข้าพระเรามือเลยเลิกงามย่ามดี เลยได้โอกาสมากครับมา ขอโชคร่วมกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับเอา วันที่16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับโอ้ตั้งยากเนาะมันเนาะท่านผู้ชมครับเอา มันตั้งไม่ได้ก็ตั้งให้มันได้นะครับนะเอาที่ตั้งได้ดีกว่านะครับนะ เอาง่ายๆนะครับตั้งง่ายๆเลยปู่เอ้ยอีตาเอ้ยทวดเอ้ยมือนี่งวดนี่เด้อ วันที่16 เดือน 6 นะฮะ มิถุนายนพ.ศ. 2561 นะครับทำการบูชาเลย ถูกกับว่าได้เอามาถูกค่ะเอาเทียนอย่างเดียว วานาโมเลยได้ครับได้บัดนี้นะมาขอโชคขอรับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาทเมสุสวะโตวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ เอเตสุขโตหังพุทโธนะโมพุทธยะคงคาพระภูมิเทวาขอขมามิหังขอขมาเด้อพระธรรมประสงค์ ขอขมาเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวด ขอขมาเทวบุตรเทวดาที่รักษาอารามแห่งป่าไม้ดงใหญ่ดงนี้ ที่พ่อคาพาเลาะมื้อนี้มาขอโชคขอลาภปู่เอ้ย งวดวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2567 มาขอโชคโดยมากบ่ค่อยมีทีมงานหรอกครับผม ทีมงานไม่มีนะครับ ไปขอที่ไหนก็ใช้แต่ตัวคนเดียว ยุงเยอะครับ วันนี้ผมก็จะทำการไหว้วอนแล้วก็จะไหว้ขันดอกไม้ธูปเทียนให้เป็นเครื่องสักการะบูชา แล้วก็จะทำการเขย่าไม้เซียมซีเพื่อขอโชคขอลาภ เพราะอยู่นานไม่ได้ครับ ยุงเยอะครับผม เอา ปู่เอ้ย มื้อนี้บ่ได้มีแนวหยังหรอกครับ เอา เชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา พระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางน้ำธรณี เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดมา บอกเล่าเล่ากระซิบ นี่คือไม้เซียมซีครับผม เอา นี่คือน้ำส้มผู้ข้าถวายไปแล้ว เป็นเครื่องดื่มเครื่องฉันนะครับเนาะ อันนี้ เอ้ย น้ำส้มครับผม สองแก้วครับผม เอาไปที่นี่ที่ว่าคำไหว้คำไหว้นะปู่เด้อ เอา มื้อนี้ที่นี่ ปู่เด้อ วันที่ 16 ครับ เดือนมิถุนายนนี่ครับ วันที่ 16 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 ครับ ปู่ ครับ ยุงหลายครับ มาคนเดียวครับปู่ มาคนเดียวครับผม เพื่อนฝูงผู้คนไทยคิดไปอย่างเพิ่นก็แยกวงออกไปแล้วครับผม แต่มาพักขอคนเดียว ผู้พามาเพิ่นก็บ่เข้ากล้องครับปู่ เป็นผู้พามาแต่ไม่เข้ากล้อง ส่วนมาขอมานั่งขอก็ผมคนเดียวนะครับ ปู่ถามไถ่ผมก็เรียนให้ปู่รู้แล้วนะครับ โอ้ ปู่ ถ้ามีเพื่อนมาผมก็จะนั่งตรงถามไถ่ดอกปู่ แต่ว่าวันนี้ยุงเยอะปู่ครับ อย่าเพิ่งถามอะไรกับผมมากมาย ผมก็จะขอโชคปู่จงมาสนับสนุนนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะมากครับผม เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับ ปู่ครับผม ช่วยนะครับ วันที่ 16 ครับ วันที่ 16 ครับ โตแม่นโตใช่เด้อปู่เด้อ วันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2567ครับอ๋อตัวใช่เด้อครับเจ้าปู่เด้อ 10 บันซาหาบันลือครับโอ้ปู่เอ้ย ปู่มาถามไถ่ผมดีแล้วครับผม แต่ว่า ขอให้ปู่ให้โชคก็พอแล้วล่ะครับ ก็พอครับผมขอบคุณครับผม ที่มาถามไถ่ที่พ่อคาพาระนะครับผม ตัวแมนตัวใช่นะปู่เด้อวันที่16ครับผม วันที่16เดือนมิถุนายน 2567 ครับที่จะถึงนี้ครับรัฐบาลไทยครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาในการรับชมเอาปูขันแมนเตรียมจะออกมาเด้อปูขันตัวว่าแมนจะออกมาให้ผมออกมาแล้วท่านผู้ชมครับตัวแมนนี่หรอกคือ ท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับนี่ เลข3ครับผม เลข3นะครับ เลข3ปูได้แล้วตัวหนึ่งครับผม ผมจะไม่ขอ3ตัวนะครับปู เอาแค่2ตัวครับได้3แล้วครับผม เอาอีกตัวเดียวครับปู อีกตัวเดียวนะครับอีกตัวเดียว ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ 2 3หรือ28ก็ได้ครับ อีพอข้าพระเราะ ไปมาหลายที่หลายหม่อง ได้ ตั้งแต่เลข2กับเลข3กับเลข8กับเลข4ส่วนมากอยู่แถวๆนี้ครับบ่ออกไปจากนี้จะเคลียร์ฉะนั้น2 3 4น่าจะเป็นความจริงเนาะครับเนาะปูเนาะ วันที่16เดือน มิถุนายน 2567 รัฐบาลไทย โปรดพิจารณาญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางกับปูด้วยเอามื่อนี้ผม เอาเขย่าแค่สองนะครับเนาะปูเอ้ยมื่อนี้อยู่รวมไม่ได้ครับยุ่งหลาย ไหวแล้วที่พอข้าพระเรากายดีค่ำเก้าค่ำ ราพระประธานและเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้าทวดที่ให้ความอนุเคราะห์ที่พอข้าพระเรา ได้สันไม่สิ้นซีได้จองกับสามครับ บอกแล้วกะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปาโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุเด้อปู่เอ้ยเอากล่าวคำลาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอา จังใดจะให้เป็นหมากเป็นหน่วยเป็นผลเด้อปู่เด้อยุ่งหลายครับอยู่บ่ได้ท่านผู้ชมครับ อีพอข้าพาเราะมือนี้พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอรับ กะสันไม่ชิมซี่แล้วครับผม ได้เลข2กับเลข3ครับธรรมดา3กับ8ก็ตัวเดียวนะครับจะไปว่าเป็น2 8ก็ได้นะครับเนาะ2 3 2 4อย่างแถวๆนี้แหละครับผม บ่อยู่ไกลดอกครับกันตะเกาไปสั่นจังสี่เป็นจังสี่ ก็อยู่แถวๆนี้แหละครับเอาโปรดพิจารณารายการรับชมรับฟังในคำหนึ่งครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางครับไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับผมเอามานี่ ก็อำลาพระจากปูแล้วท่านผู้ชมครับก็คงจะเอวังด้วยประการและชนิดเนาะครับเนาะเอาสวัสดีครับผม